สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ maythika puangsang จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้จะนำเสนอโครงการการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากทรัพยากรในชุมชน และการถ่ายทอดเทคโนโลยีการตลาดดิจิทัลสำหรับชุมชนหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ โครงการนี้ประกอบด้วย 2 คณะก็คือคณะบริหารธุรกิจ แล้วก็คณะศิลปศาสตร์นะคะ โดยมีดิฉันอาจารย์ maythika puangsang เป็นหัวหน้าโครงการ มีอาจารย์ดร.อรจิราธรรมชยางกูล แล้วก็อาจารย์ปาริชาติชวนรักธรรมนะคะ จากสถานการณ์ของโควิด-19 เนี่ยเป็นที่มาของโครงการนี้ก็คือทำให้เราพบว่าประชาชนทั่วทุก ประเทศไทยก็คือได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ รวมถึงพื้นที่ของตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ คณะทำงานเนี่ยได้มีโอกาสลงพื้นที่ตำบลหนองจอก เนื่องจากได้รับผิดชอบในโครงการ U2T ก็คือได้มีโอกาสลงไปสำรวจพื้นที่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน ผู้ประกอบการ แล้วก็ศึกษาความต้องการ รวมถึงศึกษาแนวโน้มในการเป็นไปได้ในการพัฒนาอาชีพให้กับคนในชุมชน หรือว่าผู้ที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์ของโควิด-19 เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่พื้นที่ของตำบลหนองจอกเนี่ยถึง84%เป็นอาชีพประกอบอาชีพเกษตรกร แล้วก็มีผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากนั่นเองนะคะ ผู้ประกอบการสำคัญของโครงการนี้ก็คือคุณการศินีอ่วมเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด-19 แล้วก็เป็นผู้ที่หลุดออกจากแรงงานในระบบหรือก็คือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ตกงานกลับมาอยู่ในพื้นที่นั่นเอง คุณการศินีเนี่ยจากการลงพื้นที่แล้วก็แลกเปลี่ยนกับคุณการศินีพบว่าเขามองว่าเขาจะทำอย่างไรที่ว่าการที่เขากลับมาในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถมีรายได้แล้วก็สามารถอยู่ในพื้นที่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน จึงเริ่มมองหาว่าผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถนำมาแปรรูปได้ เนื่องจากองค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปของคุณการศินีเนี่ยยังมีไม่มากพอ ฉะนั้นเขาจึงเริ่มที่ผลิตภัณฑ์2อย่างก่อนก็คือกล้วยและเผือก ซึ่งแปรรูปเป็นกล้วยฉาบแล้วก็เผือกเส้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าใน การแปรรูปของ คุณการศินีเนี่ยยังขาดมาตรฐานในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตราสัญลักษณ์สินค้าบรรจุภัณฑ์แล้วก็การทำการตลาด จึงเป็นที่มาของวัตถุประสงค์สำคัญของโครงการนี้ก็คือ เราจะร่วมกันพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากทรัพยากรในชุมชน ร่วมกันพัฒนาบรรจุภัณฑ์และก็ตราสัญลักษณ์สินค้า แล้วก็ร่วมกันพัฒนาการตลาดดิจิทัล ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่คนเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งการจัดจำหน่ายในช่องทางของออฟไลน์นะคะ Input ของโครงการนี้ก็คือเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองจอก แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีอาชีพปลูกกล้วย ปลูกเผือก ปลูกมัน แล้วก็มีตัวของผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ย แล้วก็จำนวน 3 ท่าน แล้วก็บุคลากรที่มีองค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปบรรจุภัณฑ์ แล้วก็การทำการตลาดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่จะลงไปสนับสนุนการทำงานในพื้นที่นะคะ Process สำคัญของการทำงานก็มี 3 อย่างก็คือ Product Development Brand Design Packaging แล้วก็ Marketing Plan นะคะ ผลผลิตสำคัญของโครงการนี้เราคาดหวังว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็ทักษะในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ตราสัญลักษณ์สินค้า แล้วก็ช่องทางการตลาดนะคะ ผลลัพธ์ของโครงการนี้ผู้ประกอบการสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองได้ รวมถึง ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานมผช.อีกด้วยนะคะ แล้วก็ผลกระทบก็คือจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็ชุมชนที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มียอดจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็มี รายได้จากการจำหน่ายสินค้า แล้วก็มีโอกาสขยายสู่การจ้างงานคนในพื้นที่นะคะ การทำงานของโครงการนี้เราเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน โดย Key Message หลัก 6 ประการก็คือ 1 ชุมชนเป็นฐาน เน้นพื้นที่กลางในการพัฒนาแล้วก็ Active Activity ทักษะการเรียนรู้ เน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายแล้วก็กระบวนการพัฒนานะคะ อันดับ 1 ก็จะต้องมีการระเบิดองค์ความรู้ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครร่วมกับ Key Message ก็คือเราเน้นไปที่ชุมชน การใช้พื้นที่กลาง การมีกิจกรรมร่วมกัน การมีเกิดการทักษะการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็มีการปรับตัวพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะคะ แล้วก็มีการออกแบบกิจกรรมการพัฒนา ซึ่งเราจะร่วมกันค้นพบ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน การพัฒนาเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับ Key Message ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรา จะต้องตอบโจทย์ แล้วก็มีการใช้ความเชี่ยวชาญของบุคลากรในองค์กรก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ เราจะร่วมกันทบทวนสิ่งที่ขาด แล้วก็เติมเต็มสิ่งที่มี ทบทวนโจทย์ แล้วก็ปัญหาของพื้นที่ เชื่อมโยงสู่การทำกิจกรรม พิจารณาว่าเรื่องไหนมีแล้ว หรือว่าต้องปรับปรุง หรือว่าเรื่องไหนต้องพัฒนา หรือว่าเรื่องไหนที่ยังขาด แล้วก็ต้องเร่งด่วนในการพัฒนาปรับปรุงนั่นเองนะคะ เสร็จสิ้นโครงการก็จะมีการสะท้อนปัญหา มีการประเมินผล แล้วก็ปรับปรุง เพื่อนำผลการประเมินเนี่ยมาปรับปรุงส่วนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ เพื่อให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ก่อให้เกิดการประกอบอาชีพในพื้นที่ ประชาชนในพื้นที่ ผู้ประกอบการในพื้นที่มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป เราหวังว่าโครงการนี้จะช่วยให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 รวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ก่อนแล้ว แล้วก็คนที่เดินทางกลับจากพื้นที่ข้างนอกกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่หนองจอกเนี่ยได้เกิดมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน แล้วก็อยู่ในพื้นที่อย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ